ครับณัฐแทรกเตอร์รถไถมือสองครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหารถไถรถเกี่ยวมือสองนะครับหรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงทางการเกษตรต่างๆนะครับวันนี้นัดมาในคลิปของวันที่สิบนะครับกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับมีรถเล็กๆนะครับราคาเริ่มต้นตั้งแต่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทหรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงไม่ว่าจะเป็นเครื่องอัดฟางนะครับผานพรวนผานยกล่องผานขุดมันนะครับริปเปอร์ถังปุ๋ยชุดใบมีดนะครับโรตารี่นะครับเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวนะครับรถกระบะต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นพวกล้อเหล็กก็มีนะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็ขอฝากเบอร์โทรไว้ก่อนเข้าคลิปนะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับ แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ศูนย์ หก สามนะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ก่อนถึงตัวอำเภอวังสามหมอเจ็ดกิโลเมตรนะครับอยู่เส้นหลักนะครับที่จะวิ่งเข้าตัวอำเภอวังสามหมอเลยนะครับถ้ามาจากทางอุดรศรีธาตุนะครับก็จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับก่อนถึงตัวอำเภอวังสามหมอเจ็ดกิโลเมตรนะครับร้านเราก็จะตั้งอยู่บริเวณตำบลหนองยะไซนะครับที่เลยเซเว่นมาประมาณสองกิโลนะครับตัวนี้นะครับอ่ะวันนี้พาอัปเดตราคาสินค้านะครับตัวไหนลดได้ผมลดราคาลงให้นะครับหั่นราคาลงให้เพื่ออ่ามันจะได้ไปต่อได้นะครับก็จะได้เอารถคันใหม่เข้ามาเสริมนะครับอ่ารถคันเก่าก็จะออกไปสำหรับใครที่มีงบน้อยงบไม่ถึงนะครับก็มีจัดส่งให้ด้วยนะครับบางคันก็ฟรีสามร้อยกมบางคันก็ฟรีสองร้อยกมมาเริ่มต้นจากคันแรกนะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด ตัว ดี ที ปรับโฉมเป็น ดี ไอ นะครับตัวนี้ได้อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังนะครับตัวนี้ราคาเปิดขายปกติอยู่ที่ สองแสนเก้าพัน บาทนะวันนี้ผมปรับลดราคาลงให้นะครับเหลือแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเช็คร้อยพร้อมใช้ครับตัวนี้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับสวยๆเลยนะครับมีท่อสีให้ด้วยนะครับรถใช้งาน สองพัน น่าจะ สองพันสามร้อย ชั่วโมงนะครับ control ตัวนี้จะเป็น control ใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นระบบแปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยนะครับ สองพันสามร้อย สิบสอง ชั่วโมงการทำงานนะครับมาอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับก็จะแนะนำเป็นอุปกรณ์ยกมันนะครับตัวนี้ฟรีติดตั้งสองร้อยกมนะครับเป็นชุดอุปกรณ์นะครับยกมันใส่สำหรับรถคูโบต้านะครับตั้งแต่สามสิบแรงนะครับไปจนถึงห้าสิบแรงเลยนะครับเฉพาะคูโบต้าเท่านั้นนะครับอ่าราคาก็จะอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน ถึง สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ สามหมื่นหกพัน ถึง สามหมื่นเจ็ดพัน ก็โทรมาคุยกันได้นะครับเป็นอุปกรณ์ชุดยกของใหม่มือหนึ่งนะครับจากค่ายซูโม่นะครับงานขามอ่างานแก่งสนามนางนะครับ อ่ะมาชิ้นต่อไปครับเป็นโรตารี่ครับตัวนี้จะเป็นเมตรหกนะครับ ตาช้าง อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกสามนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับตัวนี้จะเป็นตาช้างหนึ่งหกห้าราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน ครับแล้วก็จะมีสองเมตรยี่สิบครับราคาจะอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน แต่ผมจัดโปรครับตัวนี้เหลือ ห้าหมื่นห้าพัน แล้วก็โรตารี่ไม่มียอยนะครับตัวนี้ขนาดหนึ่งเมตรนะครับขาย หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แอล สามสิบสอง ศูนย์แปด เอส พี ครับ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ก็ลดลงเหลือแสนอ่า สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่งฟรีให้แค่สองร้อยกมนะครับ รถสวยสีเดิมมากนะครับ คันนี้นะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้ก็หันราคาลงมาอีกแล้วนะครับ ก็ด้วยเป็นรถฝากขายเนาะ ก็เหลือกำไรแค่ ห้าพัน พูดกันตรงๆนะครับ ก็อยากปล่อยออกนะครับ ให้เจ้าของเขาได้เงินคืนนะครับ ตรงนี้นะ อีกหนึ่งคันครับ รถพ่อตานะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นราคาเดิมนะครับ สองแสนสามหมื่น บาท แอล สามสี่ศูนย์แปด ที ไอ นะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด ที ไอ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้รถพ่อตาผมใช้งานเองนะครับ เอามาฝากขาย แกอยากได้ สี่สิบ ครับ ถ้ามีเจ้าของที่เออรับราคามันได้นะครับ รับสภาพมันได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ถือว่ารถใช้งานมือเดียวสวยๆเลยนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ สามสิบหก แรงม้า ตัวนี้เช็คร้อย เป็นตัว ดี ที ครับ จัดโปรเหลือเพียง สองแสนแปดหมื่น บาทครับ จากราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ครับ เหลือ สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับ รถขนส่งผมก็วิ่งไปส่งให้อย่างนี้ครับ อันนี้ก็จะไปวิ่งไปรับงานรับจ้างครับ รถสไลด์รับจ้างก็มีนะครับ อ่า ก็ต่อนะครับ เมื่อกี้มีลูกค้าเข้านะครับ มาอีกหนึ่งคันนะครับ สำหรับ แอล สามหกศูนย์แปด เหมือนกันนะครับ คันนี้ก็ลดราคามา เอาไปเพียง สองแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ ตัวนี้นะครับ แอล สามหกศูนย์แปด ก็เป็นสเปคเช็คร้อยเหมือนกันนะครับ แต่ว่ายางเดิมๆนะครับ สภาพยางก็จะอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถเช็คสวยๆครับ พร้อมส่งได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือมีประกันเครื่องยนต์นะครับ ทุกคันมีประกันเครื่องยนต์หลังการขายให้ สาม เดือนนะครับ ถ้าเป็นรถไม่เกินอ่า ห้า ปีนะครับ เราประกันให้ หก เดือนหลังการขายนะครับ เป็น warranty จากทางร้านนะครับ พวกซีล พวกลูกหมากต่างๆนะครับ น้ำมันเครื่องของเหลวเราเช็คให้เรียบร้อยนะครับ อ่า ราคาอยู่ที่ ตัวนี้จะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท ใช้งานอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ชั่วโมง มาอีกหนึ่งคันครับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ครับ คันนี้จาก สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ก็เอาไปในราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาทถ้วนพอนะครับ ตัวนี้ก็ลดราคาให้ครับ ยางใหม่ สี่ เส้นนะครับ ชุดใบ อ่า คมใบมีดใหม่นะครับ เช็คร้อยพร้อมใช้เก็บสีเก็บรายละเอียดให้ใหม่นะครับ อุปกรณ์ได้ สอง ชิ้นหน้าหลัง นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ คันนี้ ขายแบบขาดทุนไปเลยเอาไป สามแสนหนึ่งหมื่น บาทครับ สามแสนหนึ่งหมื่น บาท ตัวนี้จะเป็นรถชุดบนจะเป็นสีเดิมนะครับ ทางร้านก็เก็บสีคันล่างให้ แล้วก็เช็คเปลี่ยนลูกปั๊มให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ พร้อมลุยได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะได้อุปกรณ์ สอง ชิ้นด้านหน้า แล้วก็ได้หางเหมือนกันนะครับ ไมล์ชั่วโมงก็อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นะครับ ยี่สิบสอง ชั่วโมงการทำงาน นะครับ สวยๆนะครับ วันนี้มาคลิปสั้นๆนะครับ ก็จะวนๆรอบให้ดูนะครับ อ่ะ มาอีกหนึ่งคันครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ดี ที แต่ว่าทำเป็นโฉม เอส พี ครับ เก็บงานเก็บสีใหม่ เขาเรียกว่าเช็คร้อยเนาะ ยางตัวนี้ จัดให้ใหม่สี่เส้นนะครับ ชุดใบมีดใหม่นะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่ได้รู้ประวัติกันมา ถ้าใครดูคลิปเนาะ คันนี้จะเป็นรถตักมานะครับ แล้วก็มาเก็บสีเก็บสภาพใหม่นะครับ เอาชุดใบมีดของนาซาใส่ให้ใหม่นะครับ ราคาขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ อ่า ลดราคาไปเอาไป สามแสนสี่หมื่น บาทถ้วนนะครับคันนี้ สามแสนสี่หมื่น บาทถ้วนนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ อีกหนึ่งคันครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ครับ ตัวนี้ก็ลดราคาไปเอาไป สองแสนสี่หมื่น ครับยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับตัวนี้ก็ได้อุปกรณ์สองชิ้นด้านหน้าแล้วก็ได้หางครับจากราคาสองหกเก้านะตัวนี้ลดเหลือ สองแสนสี่หมื่น ลดมาเยอะเลยนะครับตัวนี้เป็น สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะครับรถปีห้าสาม มาอีกหนึ่งคันครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เสากลมนะครับ ลดแล้วลดอีกครับเอาไป สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับคันนี้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับรถปีห้าสี่นะครับคมใบมีดเปลี่ยนใหม่นะครับคันนี้มูลค่าการเก็บงานการอัดเข้าไปเนี่ยไม่น้อยกว่า หกหมื่น บาทเลยนะครับตัวนี้นะแต่ว่าคันนี้เช็คร้อยพร้อมใช้พร้อมลุยได้เลยนะครับราคาก็จะอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับลดให้ราคานี้เลยนะครับมาอีกหนึ่งคันครับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับห้าสิบแรงม้านะครับตัวนี้จาก สี่แสนเก้าหมื่น นะครับลดราคาให้อีกนะครับ ห้าพัน บาทนะครับเหลือ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้นะจัดโปรโมชั่นเลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับพร้อมใช้พร้อมลุยเลยนะครับ อ่ารถปีหกห้านะครับอีกหนึ่งคันครับตัวนี้ ยันม่าห้าสิบเอ็ดแรงม้านะครับรถปีหกหนึ่งนะครับใช้งาน หนึ่งพันเก้าร้อย ชั่วโมงนะครับจาก สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับลดราคาลงมา สามแสนสี่หมื่น บาทครับอันนี้ สามแสนสี่หมื่น บาทยางใหม่ๆทั้งสี่เส้นเลยนะครับคันนี้ยางใหม่ๆทั้งสี่เส้นนะครับได้อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังรถสวยรถแห้งมากครับเดิมๆ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง บี นะครับจาก สี่แสนเก้าหมื่น นะครับลดลงอีก ห้าพัน ครับเหลือ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับจาก สี่เก้าเก้า นะครับนี่มีราคาติดไว้นะครับเหลือ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับตัวนี้ได้อุปกรณ์ด้านหน้าพร้อมกับหางบุกเบิกครับ ตัวนี้ขวัญใจงานส่งออกนะครับรถ หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมง อีกหนึ่งคันครับตัวนี้ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ครับ จาก สี่แสน บาทนะครับตัวนี้เอาไป สามแสนเก้าหมื่น พอนะครับตัวนี้ลดให้เหลือ สามแสนเก้าหมื่น ยางใหม่ทั้งสี่เส้นครับอ่าอยากระบายรถออกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ใครที่สนใจราคานี้ถือว่าถูกมากๆนะครับในร้านแล้วเพราะว่าเราไม่เคยลงรถที่ว่าราคาลดลดขนาดนี้นะครับเพราะว่าอ่าเราก็ต้องการจะโละสต็อกเอารถใหม่เข้ามานะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากได้รถไถมือสองไว้ใช้งานนะครับตัวนี้ก็เช็คแล้วเรียบร้อยนะครับคุณมาจองก็สามารถส่งได้เลยนะครับอ่ะอีกหนึ่งคันครับ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด ตัวนี้ สี่แสนสี่หมื่น นะครับ ลดราคาลงเหลือ สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับเหลือ สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับรถใช้งาน สามพันห้าร้อย ชั่วโมงครับ อ่าสวยๆเลยนะครับ เอ็ม ห้าพัน นะครับตัวนี้ สามแสนสามหมื่น ลดให้อีก ห้าพัน ครับเหลือ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับเช็คร้อยพร้อมใช้ยางใหม่สี่เส้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ครับ ตัวนี้จาก สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ลดลงมาเหลือ สี่แสนหกหมื่น วันนี้เอาไปเพียง สี่แสนสี่หมื่น บาทครับ สี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับตัวนี้รถปีห้าสี่ครับ เช็คร้อยนะครับตัวนี้สวยๆนะครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะครับตัวนี้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นสภาพแบบกริบๆเลยครับใครที่สนใจนะครับ อ่า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ครับ แปดสิบห้า แรงม้านะครับ ตัวนี้ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับ ตัวนี้เอาไป เจ็ดแสน เจ็ดแสนถ้วนนะครับ เจ็ดแสนถ้วนนะครับ ตัวนี้รถเดิมนะครับ รถปี ห้าแปด ใช้งาน สองพัน กว่าชั่วโมงครับ อ่ะ เดี๋ยววนรถเกี่ยวครับ ตัวนี้เป็นรถเกี่ยว คูโบต้า ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ ครับ สวยๆ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา ห้าแสนสองหมื่น บาท เอาไป ห้าแสน บาทถ้วนนะครับ แล้วก็คันนี้ แปดสิบสอง จี วี ครับ ขายขาดทุนเอาไป สามแสนสามหมื่น ครับ อ่า รถไถ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ตัวเปล่าครับ คันนี้เอาไป สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ มีตัวไหนลดให้ลูกค้าได้อีก คันนี้ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ อ่า ตัวนี้มีหางให้นะครับ แถมหางให้เอาไป สองแสนสี่หมื่น ครับ ปกติไม่ให้หางนะ อันนี้ให้หางด้วย แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนกระจังหน้าให้นะครับ อันนี้จะเป็นรถเดิมๆใช้งานที่ร้านครับ ลดราคาเหลือ สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับ อ่ะ ไปชมกันต่อ ตัวนี้เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ เดี๋ยวเตรียมเข้าไปเก็บสีอีกนิดหน่อยนะครับ ลดราคาเหลือจากราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ เอาไปในราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ตัวนี้ได้ด้านหน้าได้หางนะครับ รถสวยรถเดิมนะครับ รถสวยรถเดิมนะครับ รถไล่นะครับ ก็เลยได้เปลี่ยนยางหน้าใหม่นะครับ อีกคันก็จะเป็นอิซากิครับ ตัวนี้เอาไปแสนเก้าพอนะครับ แสนเก้าให้หางด้วยนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทขายตามสภาพ รถกระบะวีโก้เกียร์ออโต้สี่ประตูนะครับ เอาไปจากแสนเก้าลดเหลือแสนเจ็ดครับ อ่า แล้วก็กระบะ ดีแม็ก นะครับ เครื่อง สองจุดห้า ตัวนี้จาก สามแสนสามหมื่น เอาไป สามแสน บาทถ้วนนะครับ อ่า ยันม่า วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง นะครับ เมื่อกี้ สามห้าเจ็ด ตัวนี้จาก สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับ เอาไป สามแสนห้าหมื่น พอนะครับ คันนี้เอาไป สามแสนห้าหมื่น นะครับ อ่า คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส ที เก็บโฉม limited นะครับ ตัวนี้ก็เอาไปแบบไม่มีอุปกรณ์ผมให้ราคาที่ สามแสนสี่หมื่น บาทนะครับ เครื่องอัดฟางนะครับ เครื่องอัดฟางของค่ายกมลครับ เอาไปแสนหกหมื่นบาทครับ ตัวนี้ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ลดราคาลงจุกๆเลย เค อาร์ ที ครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เอาไปเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ลดลงไปหมื่นนึงนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สิบสี่แรงม้านะครับ ตัวนี้เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่แล้ว แบตใหม่นะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ ตัวนี้ สามเก้าห้า เอาไป สามแสนแปดหมื่น บาทถ้วนครับ ได้อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังนะครับ แอล สามหกศูนย์แปด ครับ ยางใหม่สี่เส้นเช็คร้อยครับ ตัวนี้เอาไป สองแสนแปดหมื่น บาทครับ สามหกมีห้าคันเลยนะครับ ลูกค้านะ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากได้รถ สามสิบหก ไว้ใช้งาน ที่ร้านเรามีหลายคันนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ ตัวนี้ ราคา สี่แสนห้าหมื่น นะครับลดให้อีกหมื่นนึงครับเหลือ สี่แสนสี่หมื่น นะครับจัดโปรลดไปเลยนะครับอ่า อิสกินะครับ สามแสนสามหมื่น ราคาพิเศษเลยครับเอาไป สามแสนสองหมื่น บาทตามสภาพนี้นะครับรถใหม่มากดูหัวน็อตนะครับน่าใช้มากครับห้าร้อยห้าสิบสองชั่วโมงนะครับอ่ารถเดิมๆขยายฐานล้อหลังได้ด้วยนะครับใครได้ไปถือว่าเหมือนรถใหม่เลยราคาออกห้าง เจ็ดแสนเก้าหมื่น นะรุ่นนี้นะครับเอาไปเพียง สามแสนสองหมื่น บาทนะครับ รถเล็กครับอ่า ตัวนี้ เอ็กซ์ บี วัน เครื่องยนต์สิบสามแรงม้านะครับตัวรถพร้อมหางตัดหญ้าจะ เก้าหมื่นห้าหมื่น เอาไป แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ถัดมาครับเป็น แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี ครับสามสิบสองแรงม้านะครับ อันนี้ก็ จากสามหนึ่งเก้าเอาไป สามแสนหนึ่งหมื่น บาทถ้วนนะครับได้ด้านหน้าใหม่พร้อมกับหางตัดหญ้าใหม่รถปีหกสี่ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นรถเล็กครับ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับยี่สิบเอ็ดแรงม้านะครับตัวนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับลดเหลือ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับถ้าไม่เอาหางตัดหญ้านะถ้าเอาหางตัดหญ้าด้วยก็เหลือแค่แสนเจ็ดนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงครับขายโละนะครับที่มันซีดๆอย่างนี้ผานขุดมันของปอเสรีนะครับเหลือสามตัวตัวละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับจาก หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ของช่างเหน่งจาก หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับลดเหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นะครับของนาซาไม่ได้ลดนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย เหมือนเดิมนะครับของปอเสรีครับผานยกล่องไม่มีใบนะครับตัวนี้เอาไป หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับผานยกล่องใบยี่สิบสี่ของปอเสรี หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับ อ่าถังปุ๋ยธินกร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ตัวนี้หางยกล่องนะครับ หางยกล่องของช่างเหน่งนะครับเอาไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทถ้วนนะครับหางยกล่องสยามสโตล่าครับ ตัวนี้เอาไป หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ครับใบยี่สิบสองส่วนเป็นใบยี่สิบสี่ เอาไปเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย พอนะครับ ดิปเปอร์ครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับจาก หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับแท็กรุ่นมันเหมือนกันครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ผานบุกเบิกนะครับเอาไป สามหมื่นแปดพัน ครับ ผานพวนนาซ่านะครับเริ่มต้นที่ สามหมื่นห้าพัน นะครับ อ่าแล้วก็เทรลเลอร์ครับราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน บาทนะครับกระบะนั่งปลูกมันอเนกประสงค์ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับลดเหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถ้วนนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับอัปเดตเป็นคลิปเรียวๆสั้นๆลูกค้า เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับขอบคุณครับ